สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบเด้อค่ะ <laughs> ข่อยปั่นจักรยานผ่านมาพ้ออันหญ้าตั๊กแตนพี่น้อง ข่อยบ่เคยเห็นตอนหญ้าตั๊กแตนมันแก่แล้วมันออกดอก เบิ่ง ข่อยบ่รู้ว่ามันมีดอกพี่น้อง อันนี้คือหญ้าตั๊กแตนนะคะ อันนี้คือดอกมัน อันนี้คือครั้งแรกที่ข่อยเห็นว่ามันมีดอกนะคะ ปกติที่ข่อยเก็บก็มีแต่อ่อนๆ พอมันแก่แล้วข่อยก็บ่สนใจมันแล้วนะพี่น้อง ข่อยก็เลยบ่รู้ว่ามันมีดอก ดอกมันคือดอกสโหน่เลย เบิ่ง เก็บดอกมันไปผัดกินกับน้ำพริกกะปิพี่น้อง ข่อยคิดว่ามันต้องแซ่บแน่เลย อันนี้คือบ่เคยกินนะคะ แต่ว่าเบิ่งดอกมันเหมือนสโหน่นะคะ เนี่ยเต็มเลยค่ะ เต็มเลย ทางพุ้นก็มี ทางพุ้นแฮงหลายคัก คือว่าข่อยบ่เคยเห็นว่ามันออกดอกอะนะพี่น้อง เพราะข่อยปั่นจักรยานมาแล้วข่อยผ่านมาพ้อแล้ว ข่อยก็เลยจอดเบิ่ง มันดอกอีหยังเหลืองๆเนาะค่ะ ข่อยเห็นเป็นเหมือนใบตั๊กแตนนะพี่น้อง ก็เลยมาจอดเบิ่ง เอ้า มันดอกตั๊กแตนนี่หว่า นี่เห็นบ่ ลม เห็นบ่ค่ะ พี่น้องสังเกตเบิ่งดีๆเด้อ สังเกตเบิ่ง มันเหมือนดอกสโหน่เลยพี่น้อง นี่ ข่อยว่าเอาไปผัดน้ำมันน่าจะแซ่บ ผัดกินกับอันน้ำพริกกะปิเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย บ่มีถุงว่ะ ไปกินข้าวบ้านพี่รัฐมาพี่น้อง ข่อยก็เลยมาพ้ออันนี้ พ้อหญ้าตั๊กแตน เฮ็ดจั่งใดดีวะ บ่มีถุง หลายว่าซั่น พุ้นน่ะ ไปข้างเทิงนั่นก็มีอีก ทางพุ้น ทางพุ้นก็มีอีก หลายจนพี่น้อง เหมือนดอกสโหน่น่ะ เนี่ย เห็นบ่ ใบมันกินได้ ชัวร์แน่นอน ดอกมันก็ต้องกินได้เนาะค่ะ เห็นบ่ มันเหมือนดอกสโหน่ แต่ว่าดอกมันสิน้อยกว่าสโหน่เนาะค่ะ โอ้ย ข่อยเสียดายพี่น้องเอ้ย ข่อยอยากได้ นี่ ข่อยกลับไปบ้านไปเอาถุงอยู่บ้านซะบ่วะ <laughs> ก็จากนี่ไปบ้านข่อยก็ประมาณ 3 กิโลได้ 3 กว่าๆ หรือว่าจะเก็บใส่กระเป๋าดีวะ <laughs> พี่น้องความอยากได้ <laughs> เนี่ย เอาไปผัดกินน้ำพริกกะปิอ่ะ ถ้าจะอร่อยนะคะ <laughs> ข่อยมักมักพี่น้องเอ้ย ให้ผู้ใดว่าอีหยังก็ตาม ข่อยมักกินผักเกิดตามธรรมชาติ ข่อยมัก <laughs> ไปซื้อเอาอยู่ตลาดก็ซื้อได้เนาะค่ะ แต่ว่าอันเป็นแบบนี้มันสนุกน่ะ มันได้เก็บ มันได้เก็บได้เฮ็ดเองนะคะ ข่อยก็เลยมัก ข่อยม่วนน่ะ พี่น้องเว้าง่ายๆซะว่าม่วน หลาย อยากได้เด้วะ เบิ่งก่อนเด้อ เบิ่งถุงก่อนเด้อ แค่นี้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ข่อยหาถุงก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ